อ่ะมิเรียมครับเหมือนดูสดใสขึ้นแล้วเนาะ
สดใสขึ้นเหรอคะ <laughs>
ชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ เป็นไงบ้างครับตอนนี้สภาพ
ก็ดีค่ะดีมากๆก็
ว่าถึง
สดใสขึ้นไหม จริงๆช่วงนี้มิเรียมขอเล่าให้ฟังนะคะว่าภูมิใจมากๆเลยช่วงนี้มิเรียมตั้งใจแบบ
<chuckles> โอเค
นอกจากเดินแบบถ่ายแบบใช่ไหมคะคนอาจจะไม่รู้ว่ามิเรียมจริงๆก็เป็นนักบำบัดด้วยแล้วช่วงนี้ก็กลับมารับเคสมากขึ้น กับลูกค้ามากขึ้นอะไรค่ะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันรู้สึกเหมือนแบบ เห็นผลเยอะมากแล้วมันทำให้แบบรู้สึกว่ามีพลังชีวิตมากๆเพราะว่าทุกคนก็รู้สึกเนาะว่าหลังจากโควิดมัน สุขภาพจิตของทุกคนก็อาจจะ ต้องการความช่วยเหลือนิดหนึ่งใช่ไหมขนาดหนูเองอะช่วงโควิดก็มีช่วง down มากๆแล้วก็พอกลับมาทำงานตรงนี้ที่หนูไปเรียนที่อเมริกามาแล้วก็รู้สึกว่า ตอนแรกไม่มั่นใจว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าภาษาไทยอะไม่ได้แข็งแรงเท่าภาษาอังกฤษ
เออ
แล้วภาษามันก็สำคัญมากๆในการบำบัดคนใช่ไหมคะ แต่พอมาเริ่มกลับมาทำรู้สึกว่ามันไม่อยู่ที่ภาษาแล้วอะมันอยู่ที่ต้องการของคนเราใช่ไหมคะ
ครับ คือว่าช่วงนี้เราใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นกว่าแต่ก่อนใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะจริงๆออกไปช่วยคนอื่นมากขึ้นเหมือนกัน
แต่มันก็เหมือนเป็นการบำบัดเราไปในตัวด้วยไหมคะการที่ฝึกฟังปัญหาของคนอื่นช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อแน่นอนถ้าจะเป็นนักบำบัดต้องบำบัดตัวเองก่อนแน่นอนค่ะใช่
ครับพี่ขออนุญาตถามแล้วกันครับหลายๆคนตกใจกับคู่เราว่ามันแบบ เห็นแบบว่ายังดูแบบว่าหวานๆกันอยู่อยู่ดีก็มาบอกว่าเออ
เกิด
อ๋อใช่
คืออะไรอย่างเงี้ย คือมันยังไงเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันเกิดอะไร เออ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะแต่ว่ามันแค่เป็นการ สองคนที่รักกันรู้ว่าแบบคุยกันแล้วแล้วไปต่อ ยังไงวะ
ไปต่อไม่ไหวหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ไหวค่ะแต่ว่า คืออนาคตอาจจะมองอนาคตไม่เหมือนกัน
มองคนละทางอ๋อมอง
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็คือตอนนี้ก็รักกันเหมือนเดิมค่ะเป็นเพื่อนสนิทกันแบบ ยังร่วมงานด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกัน support กันแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นเพื่อนรัก
ครับ
รู้สึกว่าแบบพี่เป้ก็ยังเป็น best friend ของหนูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ
เป็นในเรื่องของทัศนคติที่ว่าไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะเป้าหมายไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในอนาคตอะเหรอครับใช่ไหมในอนาคตใช่ไหมที่ไม่ตรงกันนะครับ
อะไรนะ ใช่
เออตอนที่พี่เป้ให้สัมภาษณ์เขาได้มีบอกเราไหม
ใช่
ว่าเขาจะตอบเออเราแอบตกใจไหมที่เป็นข่าวแบบอยู่ดีก็เป็นข่าวเออช็อกเลย
ไม่บอก ไม่ ไม่ไม่ค่ะก็ว่าสุดท้ายเราสองคนเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจปิดบังอะไรอยู่แล้วแต่ก็ไม่ได้แบบตั้งใจประกาศอะไรอยู่แล้วเลยก็ถ้า
อ๋อ
ไม่ได้ตกใจค่ะไม่ตกใจเลยเพราะว่า
แต่ หลายๆคนเสียดายเพราะว่ามันเหมือนคู่มันเหมือนเราสองคนนะเข้ากันได้ดีมากในเรื่องแบบการไปท่องเที่ยวธรรมชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
กำลังดี
ไม่เสียดายค่ะรู้สึกดีใจดีใจที่มี3 ปีที่ happy มากแล้วก็มีแบบได้เพื่อนที่ดีมากๆมาด้วยแล้วก็ไม่มีเรื่องเสียใจเลยค่ะจริง
เราคิดว่าไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์ไหมมีความเชื่อด้านนั้นไหมเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเงี้ย
อาจจะมีอาถรรพ์เล็กที่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอาถรรพ์ 3 ปีอะไรอย่างเงี้ยรับ ไปอะไรเงี้ย
ๆอ่า หนูไม่อยากจะพูดเพราะว่าบางคนก็เชื่อใช่ไหมคะแต่ว่ามิเรียมเชื่อว่าความรักเป็นสิ่งที่สองคนเขาต้องเลือกกันใช่ไหมคะเพราะว่า
อืม อืม
ถ้าไม่มีความอิสระเราก็ไม่สามารถมีความรักใช่ไหมคะเพราะว่าความรักเป็นการ I choose you and you choose me ใช่ไหมคะเลยเราว่ามัน ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนมันอยู่ที่สองคนเลือก ไงค่ะ
ก่อนที่เราจะถอยเราได้มีการตกลงหรือพูดคุยกันไหมครับ
อะไรนะคะ
ก่อนที่เราจะถอย
ได้มีการพูดคุยกันก่อนไหมปรับตัวปรับความเข้าใจกันอะไร
เออ
อ๋อแน่นอนคู่รักก็ต้องมีคนคุยกันเยอะแยะอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ก็
อืม
เรื่องสองคนก็ไม่ได้ประกาศให้ใครฟังเนาะเออ
แต่ก็เป็นการจบด้วยดีเพราะว่าเห็นก็ยังเป็นพี่น้องที่ยังติดต่อกันอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ว่า ถ้าเราทำอะไรด้วยความรักและความจริงใจอ่ะมันก็ต้องออกมาดีใช่ไหมคะแล้วเราก็
ครับ
คบกันด้วยความรักแล้วเลิกกันด้วยความรักเลยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆจริงๆค่ะเลยมันไม่ได้
ครับพี่ขออยาก
ขอโทษนะไม่มีอะไรดราม่าให้เลยอ่ะ <laughs> ดีแล้วปี
เออไม่ได้ไม่เป็นไรไม่อันนี้ก็อยากถามความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเออ
พี่ขออนุญาตถามเรา hurt ไหมตอนที่แบบว่าเลิกกันกับพี่เป้ตอน
โอ้ ก็ต้องเสียใจใช่ไหมคะเพราะว่า ทุกความสัมพันธ์ก็ต้องมีความหวังต้องมีความสัมพันธ์ที่เราก็ต้องเปลี่ยน connection จะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะก็เสียใจเสียใจ
ครับ อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าพอเรายังรักกันแล้วยังเป็นเพื่อนกันได้อยู่มันก็รู้สึกแบบ ไปโฟกัสสิ่งที่ได้มาก็คือความสุขอะค่ะใช่
ครับ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วแต่แฟนๆหลายๆคนก็อยากเชียร์อยากให้กลับมาเหมือนเดิมเงี้ยโอกาสมันจะเป็นไปได้สูงไหมครับ
Return อะไรเงี้ย
เอาอะไรในอนาคตไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วพี่ใช่ไหมคะ
อืม ครับแล้วตอนนี้เราเปิดใจให้กับตัวเองไหมหรือว่ายังอยากใช้ชีวิตโสดอยู่
ใช่ โอ้มิเรียมเป็นคนที่ใจกว้างอยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปค้นหาอะไรแค่โฟกัสกับสิ่งที่อยู่ในชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะใช่
อืมแล้วพอเราเป็นนักบำบัดอย่างเงี้ยเราฟังเรื่องทุกข์ของคนอื่นเงี้ยมันจะทำให้เราเครียดกว่าเดิมไหม
โอ้ คือการเป็นนักบำบัดอะพี่คือเป็นพลังพิเศษที่เราสามารถ ช่วยให้คนนั้นนะช่วยเหลือตัวเอง เลยมันไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของเราคือสิ่งที่เราให้เขาไปอ่ะเขาจะใช้หรือไม่ใช้มันก็แล้วแต่เขา แล้วงานเราก็จบตรงนั้นคือถ้าเราเอา ชีวิตเขามันเป็นความรับผิดชอบของเราอ่ะเราก็ถ้าเราทำไม่ดีชีวิตเขาก็อาจจะไม่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
ทำดีชีวิตดีก็ไม่ใช่เลยก็รู้สึกว่า อย่างแรกเลยตอนเรียน เรื่องบำบัดเรื่องสุขภาพจิตก็คือการชีวิตของเขาก็เป็นของเขาชีวิตของเราก็เป็นของเราแล้วมันก็งดงามมากๆค่ะตอนเห็นเขาเลือกให้ตัวเองไม่ได้โดนบทคนอื่นบังคับหรือว่าถูกสอนจากให้คิดยังไงก็คือเราสอน
ครับ
เราแค่แนะนำแค่ไกด์
ให้เขา ใช่สอนให้เขารักตัวเองมากขึ้นแล้วเขาก็เลือกอะไรที่ดีขึ้นอยู่แล้วค่ะใช่
เออ อ่า พี่เรียมให้ความรักนิยามความรักเราในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
นิยามเหรอคะ
ให้นิยามความรักของตัวเองเป็นยังไงตอนเนี้ย คือ move on หรือยังอยากอยู่คนเดียวหรือ อะไรยังไง
คือสำหรับมิเรียมอะความรักมันไม่ได้เป็นแค่หนึ่งรูปแบบอะพี่คือความรักมันอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ทุกคนเข้าใจมากๆเลยค่ะมันไม่ใช่แค่แบบ เรารักแฟนเรารักพ่อแม่เรารักลูกหมาอะไรแบบเงี้ยมันคือ สำหรับมิเรียมอะเป็นถ้าหนูไม่เข้าใจความรัก ที่มหัศจรรย์ขนาดเนี้ยหนูไม่มีชีวิตแน่นอนนะคะเพราะว่าความรักจริงๆมันมากกว่า
เออ
คำว่าศาสนามันมากกว่าพระเจ้ามันคือสิ่งที่ทำให้โลกเราหมุนอะจริงๆเลยแบบ มิเรียมไม่มีวันที่ขาดความรักได้อะ
อืม
เลยไม่ว่ามันจะเป็นจากเพื่อนๆจากพีๆใช่ไหมคะ
ค่รับ อืม
เราจะใช้ทุกวันไปด้วยความรักแน่นอนนะคะเลยก็ไม่ว่าจะมารูปแบบไหนก็เปิดใจตลอดค่ะเรื่องความรัก
เออ ครับ ตอนนี้ก็คือ happy กับชีวิตเนาะ
แน่นอนค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ